เล่น ของทีม ปทุมธานี
สำหรับผู้ทำประตูให้สำหรับเมืองกาญ FC สำหรับผู้ทำประตูให้สำหรับเมืองกาญ FC โอ้สวยมากครับตรงนี้ นะจากการยิงลูกโทษของหมายเลข17ครับชัยวุฒินุ่ม เมืองกาญ FC นะนุ่ม นะจากการเปิดลูกฟรีคิกนะ
นะครับของที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ พักกัน3 วัน 4 คืนขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมเทสนะครับขอบคุณ คน
ครับช่วงนี้เราเบรกการแข่งขันนะจนฝ่าไฟจะติด นะกรกฎาคมที่จะถึงนี้ มูลนิธิไทยคมเอฟครับนะครับนะมูลนิธิไทยคมเอฟครับวันนี้นะครับแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ สำหรับซีในการแข่งขันมูลนิธิไทยคมเอฟครับเนี่ยนัดแรกชนะ นนทบุรี ครับประตูที่3-0ครับเมืองกาญ